นี้ผมให้ ความลับของคนจะสำเร็จนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นความลับจริงๆที่คุณไม่รู้กัน นะครับ ข้อหนึ่งอ่ะคือความแตกต่าง ผมยกตัวอย่างให้คุณไปดูโฆษณา อิชิตันได้เลยอิชิตันคือผู้คิดก่อกำเนิดโออิชินะแต่เขาได้ขายบริษัทนั้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเป็นอิชิตัน โฆษณาล่าสุดอย่างเช่นอ่าผมรู้สึกว่าจะเป็นชาเขียว ไอซ์กินแล้วมันมีความเย็นมาเปิดตัวช่วงซัมเมอร์ร้อนจัดนี่ประเทศไทยยังไม่มีแบบนี้นะกินแล้วแบบเย็นแบบโปรโมทจริงจังนะครับ นี่คือความแตกต่างที่ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ นะครับความแตกต่างเนี่ยจะทำให้เราเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนแกะดำในหมู่แกะขาว ถ้าเราเหมือนกันหมดเราจะมีการแข่งขันสูงนะครับคู่แข่งจะเยอะการแข่งขันจะดุเดือดแบบ เขาเรียกว่าเลือดสาด นะเราต้องแตกต่าง นะครับและผมมีคลิปเกี่ยวกับการสอนแนวความคิดเรื่องความแตกต่างนี้เยอะมากนะครับ อ่ะข้อที่สองนะครับข้อที่สองคือเราจะต้องมีความรักก้าวหน้าทะเยอทะยานหาโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นะครับ เอาอย่างผมเนี่ยนะมีโอกาสเข้ามาหลายด้านนะครับ เอาเคยลงหนังสือโดยที่ไม่เสียเงินเลยนะครับหนังสือนิตยสารพารวยนะครับแล้วก็ มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับโครงการของรัฐนะครับและ ได้ไปสอนนะครับเกี่ยวกับการสร้างตัวตนให้กับองค์กรเอกชน นะครับทั้งที่ของตัวเองที่ทำอยู่ด้วยนะครับอย่าง powerbenz เป็นต้นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะหาโอกาสจากช่องทางต่างๆนะครับอยู่เสมอ นะครับเอาสั้นๆเนาะ นะครับวันนี้ก็ขอแบบว่าสักสองข้อให้ให้ไปนะครับเป็นการแบ่งปันนะครับ ใครอยากเรียนรู้นะครับในการสร้างตัวตนค้นหาตัวเองนะครับงัดพลังตัวเองออกมานะครับเพื่อมาสร้างช่อง นะครับหรืออยากจะคิดคอนเทนต์ เพื่อจะมาพูดเรื่องที่ตัวเองอยากจะพูดนะครับได้ทุกวัน นะครับแบบผมผมลงคลิปเป็นประจำนะครับแทบทุกวันจะมีเว้นหน่อยช่วงติดภารกิจหรือช่วงโควิดนี้ นะครับแต่ยังคงลงประจำ นะครับใครอยากคิดแบบนี้อยากทำแบบนี้ได้ฝากกดติดตามนะครับทั้ง POWERBENZ YouTube Channel แล้วก็เพจ POWERBENZ นะครับ